อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห น่ากินมาก อ้ำ
อืม
เป็นจังใดแซ่บบอแซ่บบอ
แซ่บ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ ตอนนี้นะคะซอก็อยู่ที่ต้นลูกท้อค่ะ อันนี้คือต้นลูกท้อ อันนี้คือดอกของลูกท้อนะคะ ต้นนี้ซอเคยทำคลิปนะคะ เก็บลูกท้อกินแล้วก็นั่งกินอยู่ตรงสวนมะเขือนะคะ เนี่ยคือต้นนี้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวออกดอกเสร็จปั๊บนะคะ เดี๋ยวใบจะตามมานะคะ พอใบตามมาเยอะๆ คราวนี้ก็จะเป็นผลมันนะคะ ค่ะ ดอกเป็นสีชมพูสวยมากเลยนะคะ ค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะ วันนี้ซอจะพาทุกคนนะคะ ไปทำกิมจิต้นอ่อนของหัวไชเท้ากันนะคะ ปกติเคยกินแต่กิมจิเป็นหัวอ่ากิมจิใหญ่ๆไม่ใช่ค่ะ ปกติเคยกินแต่หัวไชเท้าแล้วไปทำกิมจิใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นต้นอ่อนของมันนะคะ บอกเลยว่าเมนูนี้นะแม่ซอเห็นแม่ทำขายที่ร้านนะคะ ลูกค้ากินดีมาก ทำแป๊บเดียวก็หมดก็หมดนะคะ ดังนั้นวันนี้จะพาทุกคนมาทำกันนะคะ ทำแบบเข้าใจง่ายๆค่ะ ไม่ยากทำนิดเดียวนะคะ ค่ะ ยังไงเดี๋ยวซอไปช่วยแม่ล้างผักแล้วก็ไปดูการทำเลยค่ะ แล้วก็เลยเลยเลย ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ซอก็จะพาแบบว่า เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มาทำนะคะ ทำแบบว่าทำกินภายในบ้านทำขนาดแบบว่าเล็กๆโอ้โห
야, 야, 내려가.
รวยรวยต้องลงมาก่อน หยุดก่อน stop รอสักครู่นะรอสักครู่ให้ซอพูดจบก่อน
กับแม่ตะกี้แล้วก็
ค่ะกี้นะคะ ก็จะเป็นต้นหัวไชเท้านะคะ ที่ยังไม่ต้องรอให้มันมีหัวไชเท้าออกมาใหญ่ ๆนะคะเขานะคะ คนเกาหลีก็จะเอามากินก่อนนะคะ เป็นต้นอ่อนของหัวไชเท้านะคะ แล้วมาทำกิมจิอร่อยมาก แล้วคนเกาหลีแบบชอบกินมากนะคะ ช่วงช่วงเนี้ยค่ะ ฤดูเนี้ยค่ะ ฤดูใบไม้ผลินะคะ จะอร่อยนะคะ เป็นเมนูยอดฮิตเลยนะคะ ตอนนี้นะจะเป็นต้นอ่อนของหัวไชเท้าแบบหนึ่งกิโลนะคะ ส่วนของแม่นั้นเอาทำขายในร้านอาหารค่ะ ก็จะเยอะนิดหน่อย แต่จะให้พาดูและเดี๋ยววันนี้จะพาดูแบบนี่ค่ะหนึ่งกิโลแล้วก็พาทำโรยเกลือค่ะ โอเค ใส่น้ำนิดหน่อย ค่ะเราก็จะแช่เกลือไว้แบบนี้ก่อนนะคะรอให้ผักกาดนะคะ มันนิ่มนะคะ พอมันนิ่มเสร็จปั๊บมันก็จะยุบลงไปเหลือประมาณครึ่งกะละมังเนี่ยค่ะ ครึ่งกะละมังของซอเนี่ยเราถึงจะมาคั้นกันนะคะ ใช้แป้งนะคะอ่าแป้งสาลีนะคะสองช้อนโต๊ะค่ะ นี่อ่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ทุกคนน้ำค่ะ ใส่ลงไปนิดเดียวค่ะ แค่พอให้เราแบบว่าตีแป้งให้แตก ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ อันนี้คือทำกินแบบว่ากับครอบครัวทำกินกับ สามีกับลูกกับเต้านะคะ แบบอยากลองทำกินแบบว่านิดเดียวนะคะ ให้พอทำเป็น พอเรากะเครื่องปรุงอะไรทุกอย่างแบบว่าเริ่มเก่งอย่างเงี้ยเราก็ขยับเป็นแบบสองกิโลสามกิโลก็ว่าไปนะคะ แก้วน้ำแก้วเบียร์บ้านเราเนี่ยค่ะ ครึ่งแก้วนะคะ ใส่ลงไปในหม้อ เทแป้งลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ พักไว้นะคะ รอให้แป้งเย็นแล้วเดี๋ยวไปทำกันค่ะ นี่นะคะ ต้นหัวไชเท้าของเรานะคะ พอแช่เกลือมันก็จะเริ่มแบบว่านิ่มแล้วนะคะ อ่อนแล้วค่ะ อ่าโอเค เราก็จะล้างน้ำเกลือออกนะคะ ล้างแค่น้ำเดียวพอค่ะ ก็จะมาดูนะคะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นต้นอ่อนของหัวไชเท้านะคะหนึ่งกิโล กระเทียมบดค่ะ ก็ มีพริกป่นเกาหลีนะคะ ถ้ามีนะใส่ได้ก็จะดีมาก แต่ถ้าไม่มีนะคะ กิมจิอ่าวันนี้ที่ซอจะพาทำนะคะ เราสามารถใช้เป็นพริกแห้งบ้านเราได้นะคะ ถ้าไม่มีพริกป่นเกาหลีใช้เป็นพริกแห้งบ้านเราได้ แต่ให้ตำแบบหยาบๆนะคะ แล้วก็จะมีเมล็ดพริกด้วยค่ะ อืม เมล็ดพริกนะคะ เพิ่มความอร่อยนะคะ ทุกคน นี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวซอขอย้ำเรื่องพริก อ่า ป่นเกาหลีก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่าที่บ้านไม่มีตัดอันนี้ออกนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ได้ใส่แบบว่าเมล็ดพริกแบบนี้ให้ใส่เป็นพริกแห้งบ้านเรา แต่ตำให้หยาบๆ ใช้แทนตัวนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ใช้แทนตัวนี้ได้นะคะ อืม ก็จะมีกุ้งดองนะคะ นี่ค่ะ กุ้งดอง ถ้าใครไม่มีนะคะ ที่บ้านไม่มีกุ้งดอง สามารถทำไว้ใช้เองได้นะคะ ก็คือซื้อกุ้งมาใช่ไหม แล้วก็เอามาดองแบบว่า เอ่อ เหมือนสมมติว่าที่ซอเคยบอกนะคะ กุ้งถ้วยหนึ่ง เกลือก็ต้องถ้วยหนึ่งนะคะ ก็คือหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ดองเอาไว้ใส่กิมจินะ แล้วก็น้ำเชื่อมค่ะ ผงชูรสค่ะ <laughs> ไม่ใส่ก็ได้นะ คนที่ไม่ชอบนะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ซอบอกเลยว่าถ้าไม่ใส่รสชาติมันจะต่างกันนะคะ ถ้าใส่แล้วมันจะดึงความอร่อยออกมาได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลค่ะ อันนี้จะเป็นหัวน้ำตาลนะคะ ก็คือมันไม่ ก็คือใส่นิดเดียวก็จะหวานเลย ถ้าไม่มีเราสามารถใช้เป็นน้ำตาลบ้านเราปกติได้เลยนะคะ แล้วก็หัวหอมค่ะ หนึ่งหัวค่ะ คนคะ ซอลืมขิงค่ะ ใส่ขิงลงไปด้วยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ไม่ แล้วก็กุ้งดองค่ะ นี่ค่ะ พริกป่นเกาหลีค่ะ เมล็ดพริกค่ะ กระเทียมบด หัวน้ำตาลนะคะ ใส่นิดเดียวก็หวานมากๆเลยนะคะ อ่า นี่ค่ะ ผงชูรสค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ รวยๆ ขยำขยำนะคะ ซอก็ยังไม่ได้เติมเกลือใส่ลงไปนะคะ เพราะว่าเราแช่น้ำเกลือมาอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันจะมีความเค็มนะคะ ให้เรา นำไปเนี่ยค่ะ ทำก่อนนะคะ คั้นๆก่อนนะคะ ถ้ามันจืดยังไงค่อยเติมเกลือทีหลังนะคะ นี่นะคะ ลองทำกินเลยนะคะ ก็บอกว่าอันนี้อร่อยมาก อืม ใส่กระปุกไว้นะคะ ถ้าทำที่ประเทศไทยนะคะ ใส่เก็บคั้นเสร็จแล้วนะคะ เอาใส่ตู้เย็นทันทีเลยนะคะ ใส่ตู้เย็นแบบว่าเย็นแบบจัดๆเลยนะคะ สักประมาณ สองสามวันก็ทานได้แล้วค่ะ ร้อนมากๆก็สองวันก็เปรี้ยวแล้วนะคะ ที่ไทย แต่ยังซอยอยู่เกาหลีเนี่ยรอบนี้น่าจะอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็เปรี้ยวนะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห น่ากินมาก อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย อืมอร่อยอร่อย ค่ะ ใช้ถุงพลาสติกนะคะ ปิดตรงหน้าด้านบนของกิมจิไว้นิดนึงนะคะ ปิดกันลมนะคะ กันลมกันอากาศเนาะ หน้ากิมจิข้างบนจะได้ไม่แห้งนะคะ จะได้อร่อยอร่อยนะ อืม เรียบร้อยค่ะ
ความเปรี้ยวของกิมจิไม่สามารถบอกได้นะคะว่ากี่วันถึงจะเปรี้ยวนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของประเทศนั้นๆ แล้วก็ขึ้นอยู่กับตู้เย็นที่บ้านเราด้วยนะคะ ว่าความเย็นนี่เย็นขนาดไหนนะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาเราทำเสร็จเก็บใส่ในตู้เย็นควรหมั่นชิมรสอยู่ทุกๆวัน ถ้าเราได้รสชาติที่เปรี้ยวพอดีสำหรับเราก็ให้เอาออกมากินได้เลยค่ะ
ซอก็จะมาชิมให้ดูนะคะ มาบอกรสชาตินะคะ ขอดมก่อนเลยแล้วกันนะคะ หอมค่ะทุกคน หอมกลิ่นกิมจิ อ่า กลิ่นผักดองทั่วไปค่ะ หอมเปรี้ยวๆ แล้วก็มีกลิ่นนี้ที่แบบเด่นกว่าเพื่อนเลยคือกลิ่นขิงนะคะ อย่าลืมใส่ขิงนะคะ ในคลิปว่าซอลืมใส่ขิง แต่ตอนท้ายซอมาใส่เพิ่มแล้วนะคะ อ่ะ แล้วก็จะมาชิมรสกันนะคะ นี่ทุกคนดู พริกเต็มไปหมดเลย อืม อร่อยนะคะ เปรี้ยวค่ะทุกคน เปรี้ยว เค็ม มานิดนึง หวานนิดนึง อร่อยนะ อืม อร่อย น้ำกิมจิก็นัว นัว เค็ม หวานนิดนึง อืม อันนี้เป็นกิมจิ ประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะคะ เปรี้ยวกำลังดีค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านเราเนี่ย อากาศมันร้อน แต่ว่าถ้าหนึ่งอาทิตย์กว่าๆนี่คงจะเปรี้ยวหนักมากๆเลยนะคะ เนาะ บ้านเรามันอากาศร้อนเนาะ ค่ะ อืม อืม อร่อยมาก น้ำนัวค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบกับพวกกับอาหารบ้านเราก็เป็นพวกยำ น้ำยำ ส้มตำอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่เกาหลีก็จะเป็นกิมจิเนาะ เอออร่อยดีนะเนี่ย อืม เออ <laughs> อาปะ มันก็คงบัว เดี๋ยวให้พ่อปู่มาชิม เอาวะจี คงบัวเยอะ
뭐예요?
กิมจิอ่ะ
김치.
อืม
음, 맛있어.
<laughs> ยังไม่เคี้ยวเลย อร่อยไหมคะมาซิโซโย
맛있어, 맛있어.
อืมเขาซ่อนไม่ได้
음.
พ่อปู่เข้าปากคำแรกอร่อย อืมยังไม่เคี้ยวเลยอึ๊บอร่อย อืม อืม รวย รวย รวยสักคำไหม
전화 오빠 사료 사러 가요.
เดี๋ยวพ่อไปเหรอคะเดี๋ยวพ่อกินก่อน
오빠 사료 사러 가요. 저 깊 은 데,전화가 깊은 데 말고
อืมโคยังงี้ซอสอยู่
응.
땅에 뚜껑 그 위에 뚜껑 열어놓은 데 나무 산.
이거 낮은 거? 낮은 데다?
어.
어.
อ้ำ
음,
เป็นจังใดแซ่บบอแซ่บบอ
쌀.
<laughs> เดี๋ยวว่าไปด้วยกันไปอะไรคะไปซื้ออาหารแมวเหรอ
응, อาหารไก่
อ๋อไปด้วยโอเคไปไปกันไหมคะ
음.
เดี๋ยวซอไปด้วยค่ะไปซื้ออาหารไก่กับพี่ชิน เฮ้ยตอนแรกว่าจะทำแค่คลิปกิมจินะเนี่ยคราวนี้ได้ไปซื้ออาหารไก่คราวนี้ได้ไปได้ไปข้างนอกด้วยเลยคราวนี้ได้คลิปไปข้างนอกด้วยเลยเอ๊ะพูดผิด อืมอืม อร่อยอร่อย อืม ค่ะตอนนี้ซอก็จะพาทุกคนไปซื้อหัวอาหารไก่ เอา <laughs> เอาที่ร้านนะคะค่ะก็ไก่ที่เลี้ยงนะคะก็กินอาหารทั้งอาหารที่ร้านเป็นเศษอาหารเหลือจากลูกค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเนี่ยค่ะหัวอาหารนะคะก็กินทั้งสองอย่างเลยค่ะดอกอันนี้สวยเนาะข้างทางน่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในตลาดนะคะใกล้ๆกับบ้านซออยู่นะ มีดอกไม้ข้างทางเต็มไปหมดเลยเป็นต้นไม้แล้วก็มีดอก หอมด้วย เล่มเซชัวปะกด ร้านประจำอ่าร้านนี้เลยค่ะ มีบ้านหมาขายด้วยค่ะทุกคน นี่มีบ้านน้องหมาขายด้วยค่ะ บ้านน้องหมาที่เกาหลีนะคะก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันทุกหลังนะคะ แล้วแต่ว่าจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ อันก็มีนกด้วยปิ้งปิ้ง นี่ร้านขาย น่ารักจังเลย อันนี้เป็นลูกไก่ดำ อืม ส่วนนี้ก็เป็นไก่พันธุ์ปกติอ๋อ ร้อยแล้วค่ะทุกคนก็เอาใส่รถกลับแบบนี้นะคะ อันยองอันยองอันยองสวัสดีค่ะ อันจ้ะไหว้สวยๆหน่อยลูกไอ้ สวยจังยิ้มด้วย มาค่ะ ขนคนเดียวนะคะ ไม่ให้ซอทำนะมันหนัก นี่ค่ะ ก็เก็บใส่ถังใหญ่ไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะใช้ฝาตรงนี้ปิดอีกที เพราะว่าหนูจะได้ไม่มากินนะคะ ถ้าเรา เอาวางไว้ข้างนอกเฉยๆหนูก็จะมากัดกินกระสอบเนี่ยค่ะ อาหารไก่ นี่ก็จะเป็นถังอาหารไก่หมดเลยค่ะทุกคน มีฝาปิดทุกถัง อุ๊ย อันนี้ถังเปล่า มันก็จะมีทั้งไก่ที่แบบว่าเป็นทั้งแม่พันธุ์ก็มีนะคะ เออ เวลาพ่อกับแม่มาจับนี่พ่อกับแม่เขาก็จะรู้นะคะ ว่าตัวไหนเป็นแม่พันธุ์นะคะ แม่พันธุ์ก็คือไม่ฆ่านะคะ เอาไว้กินไข่นะคะ อ่า ส่วนตัวไหนที่เลี้ยงขายเนื้อก็พ่อกับแม่ก็จะสามารถรู้ได้ อย่างซอก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ยังไงก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
말은 해줘야 하는데
บ๊ายบาย
내 맘 변하지 않았다고. 모든 게 오해야. 내 얘길 들어주길 바래.